เคยสงสัยกันไหมครับ ว่าทำไมบางทีเราถึงมองว่าการแต่งตัวโป๊คือไร้มารยาทไปซะหมด มันเป็นเรื่องจริงหรอ หลายคนอาจจะมองว่าการแต่งตัวเปิดเผยเนื้อหนังมากเกินไป เป็นการไม่ให้เกียรติสถานที่ ไม่เคารพวัฒนธรรม หรือแม้แต่เป็นการยั่วยุ ซึ่งความคิดเหล่านี้มันฝังรากลึกในสังคมเรามานาน อาจจะเพราะอิทธิพลของค่านิยมบางอย่าง ที่มองว่าผู้หญิงต้องแต่งตัวมิดชิด เรียบร้อยถึงจะดี แต่รู้ไหมครับว่าจริง ๆ แล้วแฟชั่นไทยในอดีตไม่ได้เป็นแบบที่เราเห็นกันทุกวันนี้เสมอไปนะ ลองไปดูภาพจิตรกรรมฝาผนัง หรือศึกษาประวัติศาสตร์เครื่องแต่งกายไทย จากพิพิธภัณฑ์ผ้าดูสิครับ จะเห็นว่าการเปิดไหล่ เปิดหลัง หรือนุ่งน้อยห่มน้อย ก็เป็นเรื่องปกติในสมัยก่อน ขึ้นอยู่กับบริบททางสังคมและสภาพอากาศมากกว่า ถ้าเรายังยึดติดกับความคิดที่ว่าโป๊เท่ากับไร้มารยาท เราก็อาจจะพลาดโอกาสที่จะได้ชื่นชมความสวยงามของแฟชั่น ปิดกั้นเสรีภาพในการแสดงออกของแต่ละบุคคล และอาจจะเผลอตัดสินคนอื่นจากรูปลักษณ์ภายนอกเท่านั้น สุดท้ายเราอาจจะกลายเป็นคนหัวเก่า ล้าสมัย และไม่เปิดใจรับสิ่งใหม่ๆ ดังนั้นเลิกตัดสินคนจากเสื้อผ้าที่เขาใส่ แล้วหันมาเปิดใจเรียนรู้ และทำความเข้าใจบริบททางสังคม และวัฒนธรรมที่แตกต่างกันดีกว่าครับ แฟชั่นมันเป็นเรื่องของศิลปะ การแสดงออก และความมั่นใจ อย่าให้กรอบความคิดแคบๆ มาจำกัดความคิดสร้างสรรค์ของเรา เข้าใจตรงกันนะ